ถ้าเป็นงานแต่งพี่นะ
อืม
จะมีพี่แค่ แล้วก็เจ้าสาวแค่สองคน พูดเหมือนเราจะแต่งกันเลยนะ
เออเออพูดเหมือน ไม่ไงจ่าหมายความว่า หมายถึงงานแต่งพี่ไง ก็งานแต่งพี่ไง ก็มีพี่ๆไง น้องๆไง
แล้วถ้าเจ้าสาวคือเราอะ
ยังไงครับ
อ่ะขอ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 พูดพูดหน่อยนะครับ ทุกคนครับทุกคนมารวมกันที่หน้าเวทีหน่อยครับ มารวมที่หน้าเวที
ทุกคนทุกคนรวมกันหน้าเวทีหน่อยนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะหน้าเวทีหน่อยครับทุกท่านค่ะ เรียนเชิญทุกท่านหน้าเวทีหน่อยนะคะ
อะไรอะไรอะไร
ขึ้นสู่ยอดเสาครับ
ต้องใช้คำว่าใครใคร
คนมันเยอะจัดคนมันเยอะ
มีความรัก
ตี
ใคร เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ถ่ายรูปทุกคนนะ
ใครที่กำลังมีความรักและอยากแต่งงานต่อรวมที่หน้าเวทีหนะครับ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความรักไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่ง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 มานี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาบัวลอยเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่ก่อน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 ครับ
พี่ผมเมานะพี่ผมเมาด้วยนะพี่ผมเมาด้วยนะก่อนนะ
ทุกคนคะขอความสงบด้วยค่ะ
เออเดี๋ยว เออใครใครปลดแป๊บนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้นะครับ เจ้าสาวจะทำการโยนดอกไม้นะครับ ให้กับ ให้กับเอ่อคนที่มาลงทะเบียนไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เนาะอ่าเจ้าสาวมีอะไรพูดหน่อยไหมครับ
โอเค
ยังไงนะยังไงนะ ว่าไง
เราไปยืน
เมื่อกี้เหม่อแป๊บมา
ก่อนก่อนจะโยนดอกไม้ผมมีอย่างหนึ่งอยากจะพูดครับผม
ว่าไงคะพี่
ใครเหมื่อแป๊บ
เอ่อ ใครอยากเป็นเศรษฐี
ไหน
อะไรวะเนี่ย
ไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
รีบลงมาให้ไวเลย
โอเค ก็เดี๋ยวโลจะ โยนดอกไม้ใส่กระเป๋าคนที่ลงทะเบียนไว้นะคะ shouting นะคะ shouting ได้ยินไหม
ใครใครไม่ได้ยินรีหูหน่อยครับใครไม่ได้ยินรีหูหน่อย ใครไม่ได้ยิน
รีหูนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องผวนนะครับ
ไม่เบลช่วยดอกไม้เหรอ
มีหูด้วย
โอเคได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม
ยืนในใจได้ไหมคะ
ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
โอเค ใครใครที่ยังไม่ได้ไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ
ลงไงอ่ะ
ไม่ลงจ้า
โอเค โอเคงั้นงั้นเดี๋ยว
พี่โจนอยู่ไหนดีกว่าตอนนี้ไม่เห็นพี่โจน
ถ้าไม่ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวให้เวลาหนึ่งนาทีลงทะเบียนเดี๋ยวส่ง
หาตั้งนานพี่คุย
ส่ง ส่งเลขมาที่ใจใจฟูแล้วเดี๋ยวให้ใจฟูรวบรวมมาให้พี่โอเคไหม
เอ๊ะลงทะเบียน
ไปไปไปลงทะเบียนหน่อยบ้า
ส่งส่งข้อความมาหาใจฟู
เกลได้
ให้เวลาหนึ่งนาที
ใคร
ใจฟูอะไรนะ
ลงทะเบียนยังไงส่งไม่รู้อ่ะ
เนเจอร์เนี่ย
แม่นกูต้องทำไงวะ
สีผมยังเปลี่ยนว่ะจำไม่ได้
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า
ได้ยินพี่ถามว่าย้ายไปแล้ว
ใครอ่ะสวัสดีครับ
ชอบไหม
แบบถ้าเกิดสมมติแล้วถ้าเกิดสมมติว่าหนู
ใครอะ
อยู่สองคนพอดีแล้วคือมันมาซ่อมรถพอดีทำไงวะสวัสดีครับ
ใครอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้ยินไหม
สวัสดีค่ะ
ได้ยินปะ
เขาได้ยินแหละป้าแต่เขาไม่พูดใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ยินชิบหายโอ้พูดนั่นน่ะ
มอสวัสดีค่ะ
โอเคผมก็น่าจะใกล้นะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
ใครอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับใครอ่ะ
น่าจะไม่
ครับ
ใครอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับตัวนี้คุณหมอไม่ได้เหรอตัวนี้
อ๋อหมอสวัสดีครับพี่กู๊ด
ผมไม่ได้ยินคนเดียว
What happened?
แมแมรี่ค่ะ
แมรี่อ๋อแมรี่เออ
แมรี่ค่ะแมรี่
แมรี่แมรี่ลูกสาวหมอครับ
ลูกสาว
อ๋อครับ
พี่กู๊ดได้ยินไหมเนี่ย
เหรอ
หูดับหูดับช่วงนี้เขา
แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
โชคดีครับ
สวัสนะคะขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
นี่พอโบวิสเปอร์อยู่ป่ะฮะ
พี่กู๊ดได้ยินผมปะเนี่ย
ใช่ครับนิว
ได้ยินป่ะ
ได้ยิน
โอเค
ชัดแล้วครับชัดแล้วครับ
What happened?
เพนวอร์ด
อะไรวะ
นี่นี่คือทีมไหนเนี่ยทีมไหนเนี่ย
ทางย้อนอ่ะทางย้อน
ทีมแพทป๊อปเรนโบว์เนี่ย
หืมหวานแหววที่สุด
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรต่อเนี่ย
พี่อ่ะ
อืม
พี่จะไปจกปูนจกปูน
ดาวฮิว ดาวฮิวแดด
เอางานจบแล้วเหรอครับ
จบแล้วนี่ว่าจะไปแล้วนะ
อืม
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวว่า
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ
พี่กู๊ดได้ยินผมไหม
ได้ยิน ถามว่าชอบไหมไปย้ายไปอยู่เนี่ย
เจอกันนะเจอกันนะ
เจอกันครับเจอกันครับ
โอเคใช่ป่ะ
โอเคครับ happy ดี
ยกเว้นแค่จิ้งจกเยอะเกินไปใช่ป่ะ
ไม่เยอะมันมีแค่ตัวเดียวมันหลุดมาจากไหนไม่รู้วันนั้นน่ะ
เดี๋ยวถ้าพี่ไปวันแรกพี่พี่สั่งของขวัญมาให้แล้ว เป็นจิ้งจกพันตัวพันตัว
กู๊ดก่อนไป
แบบนี้
ก่อนไปบอกด้วยนะจะไปวันไหนอะ
ไม่ใช่เอาอันนี้นะปาโบเอามึงเป็นหลักเพราะว่าบ้านโจ๊กกับบ้านกูมันใกล้กัน
ดูผมบ้านผมกับบ้านพี่กูใกล้กัน
เอาเอามึงเอาเป็นหลักเลยแล้วก็ไม่ต้อง
พี่ปาโบก็ไปซื้อหลังหมาหมีใกล้ๆกัน
เดี๋ยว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 
ไม่เป็นไร
ใช่ครับใช่
ได้อยู่
ได้ได้
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันกู๊ด
ได้เลยครับผมจะทักหาเลยครับ
โจ๊กเจอกันนะคิดถึงนะโจ๊กนะไม่ไหวแล้ว
เอ้ยเอ้ย
บ๊ายบาย
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวผมกลับไปแล้วเจอกันครับ
โอเคเจอกันโจ๊ก
อะไรวะเนี่ยไอ้เฮียเฮียไม่บูทเฮียอะไรวะเฮียอะไรวะน่ะอะไรกันวะน่ะ
เป็นแฟนกันนะครับ เหมือนยังกันนัดกันมา เขียว รีบปะเนี่ยพี่เขียว
เออตอนนี้เพิ่งเริ่มเก็บใหม่เพิ่งจะได้สองหมื่น
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเสียงหายแล้วอ่ะ
โอเคโอเคปล่อยปล่อยเขาไปอะ กดดันเขาไปวะเนี่ย
อะไรขนาดนั้น
เฮ้ย
บ้าบอ
เฮ้ย
บ้าบอที่
ไอ้เหี้ยเพราะเลยอ่ะ
ลามไม่ใช่ลามโอ้โหน้องผม
ได้ยินไหมเขาตอบว่าเป็นครับ
เดี๋ยวไม่ได้ยินเลย
ครับ
แหกปากตั้งนานกู
เป็นแฟนครับ
อืม
เพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อนผม
ลำลำถือดอกไม้คุกเข่าหน่อย
เราไปบ้างไหมฮะ
ไปไหน
ข้างบนไง
เออ
เฮ้ยไม่เอา
ไปไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ฮะ
ก็จะวินก็จะวินคิดว่าไปไหน
มาข้างบนไง
น้ำร้อน
ไปข้างบนทำไมพี่
เอ้า
ให้เขา
เอ้า
ไปเขาไปเขา
ตดเอ็กคนข้างหลังดมดิ
ไปทำไมข้างบนพี่เฟรม
โอเค
ไม่ไปข้างบนเหรอ
ต่อไปนะครับ ขอเชิญ
ไม่เอา
after party ครับ
หึ
แต่ข้างในมันกระตุกเนี่ย
after party after party ทางนี้ครับ
พี่จะไปพี่จะไปพี่จะไปต่อ
วันนี้เห็นงานแต่งเป็นไงบ้าง น่ารักเนาะ
คนเยอะ
ใช่แต่คนเยอะรู้แล้วพี่ไม่ชอบ
อืม
น่ารัก
คนเยอะจัดเลย
อืมไม่เป็นไรหรอกนะงานแต่งก็คนเยอะธรรมดา
ถ้าเป็นงานแต่งพี่นะ
อืม
จะมีพี่แค่ แล้วก็เจ้าสาวแค่สองคน
อ้าวแล้วพี่ๆล่ะ คนอื่นล่ะ
กูวิดีโอคอลเอาไง
พี่ตลกแล้ว <laughs> ไม่เห็นเป็นไรเลยก็มีพี่ๆอีกเท่าไหร่นะเก้าคน
อืม
เจ็ดคน เนี่ยแล้วก็อยู่ตรงนี้
พูดเหมือนเราจะแต่งกันเลยนะ
เออเออพูดเหมือน ไม่ไงจ่าหมายความว่าหมายถึงงานแต่งพี่ไง ก็งานแต่งพี่ไง ก็มีพี่ๆไงน้องๆไง
แล้วถ้าเจ้าสาวคือเราอ่ะ หึ
ไม่รู้
หึ
ไม่รู้ไม่ ก็ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะไรอ่ะ
โอ้โหคนออกมาแล้วว่างานเลิกกันแน่เลย
อืมเปลี่ยนเรื่องทำไม
อืม แต่งานสวยดี ถ้าเป็นงานประจ่างเหมือนกันในประจ่างก็จะ คนก็คงไม่เยอะก็คงมีแค่นี้แหละ
จะไปอะไรมากมายอ่ะ
ใช่ จะไปอะไรมากมาย
อืม
ใช่
มันคืองานของเราสองคน
อืม ฮะ
ฮะ อะไรนะ ไป after ดีกว่าปะ
อ๋อ มี after ด้วย
after shock อะ
after moon